Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
กราบสวัสดีจ้ะ FC ทางช่อง YouTube อำพล channel ทุกๆท่านจ้ะ มื้อนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนของคืนที่ 6 พฤษภาคม 2568 ซึ่งน้องแนนต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้น้องแนนฝันดีมากๆเลยน้องแนนขอยกมือใส่หัวก่อนเลย ความฝันของน้องแนนงวดนี้น้องแนนบ่ได้ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาบ่ได้ฝันเห็นหลวงปู่สวง แต่ว่าน้องแนนฝันเห็นหลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ถ้าน้องแนนเอ่ยคำนี้ออกมาจั่งใดทุกคนก็ต้องรู้จักจาก FC ทางช่อง YouTube ทุกคนก็ต้องรู้จักหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ต้องขึ้นชื่อว่าหลวงปู่ทวดนี่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์มากๆ ซึ่งหลวงปู่ทวดองค์นี้ก็คือเพิ่นเป็นหลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะจ๊ะที่สถานที่เพิ่นตั้งก็อยู่เขาใหญ่ ซึ่งน้องแนนก็อยากไปมากๆ อยากไปมาโดนแล้วน้องแนนบ่คิดบ่ฝันว่าน้องแนนสิได้ไปฝันเห็นสถานที่แห่งนี้ และที่สำคัญหลวงปู่ทวดองค์นี้ เป็นหลวงปู่ทวดองค์สีเหลืองทองอร่ามเลยจ้ะ องค์ใหญ่ที่สุดในเขาใหญ่เลย น้องแนนเห็นน้องแนนก็อู้ความฝันน้องแนนเป็นจริงแล้วหลวงปู่ทวด ซึ่งในความฝันของแนนนี่น้องแนนได้เดินเข้าไป ที่บอกว่าเป็นอุทยานบ่จ้ะอุทยานของหลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุด ก็คือองค์นี้กับเพิ่นก็ถ้าผู้ใดเคยไปเขาใหญ่ก็สิรู้นะจ๊ะว่าเพิ่นก็สิเป็นองค์สีทองงามมากๆ แล้วก็องค์ที่ใหญ่ที่สุดเลย ปากช่องนครราชสีมานะจ๊ะแล้วก็หลวงปู่ทวดองค์นี้ตอนที่น้องแนนเดินเข้าไปนี่อยู่ปากทางเพิ่นสิมีช้างเผือก เป็นช้างเผือกอยู่หนึ่งตัว คือช้างเผือกตัวนี้ที่น้องแนนฝันเห็นนี่ เป็นช้างเป็นรูปปั้นเนี่ยจ้ะอยู่สถานที่จริงเพิ่นก็มีเช่นกัน แม่นจ้ะสถานที่จริงเพิ่นก็มี ถ้า FC เคยไป FC อาจจะนึกออกถ้า FC ท่านใดที่บ่เคยไปอาจจะนึกบ่ออกจ้ะเดี๋ยวก็ฟังอาจจะความฝันของน้องแนนน้องแนนฝันแบบนี้ พอน้องแนนก็ศึกษานะจ๊ะเพราะว่าน้องแนนก็ศรัทธาหลวงปู่ทวดแฮงน้องแนนอยากไปแฮงอยู่เขาใหญ่นี่หลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุด สีเหลืองทองงามแฮงจ้ะองค์นี้ อยู่ทางเขานี่สิเป็นช้างเผือก ช้างเผือกนี่ อันนี้คือสถานที่จริงน้องแนนบ่รู้คือกันว่าเพิ่นเป็นจั่งใดแต่ว่าในความฝันของแนนช้างเผือกเพิ่นสิยืนขวางทางย่างเข้าไปเลย ซึ่งถนนหนทางที่เดินเข้าไปก่อนจะไปถึงหลวงปู่ทวดเนี่ย เพิ่นก็สิเป็น ต้องบอกว่าหนทางนี่สิเป็นคล้ายๆเป็นหินเป็นอิฐ อิฐแบบเป็นหินแบบสีแบบสีออกแดงๆแหมจ้ะเป็นแบบโบราณโบราณโบราณเลย แล้วก็สิมีช้างเผือกที่บ่แม่นช้างจริงๆนะจ๊ะเป็นช้างเผือกองค์ที่ใหญ่มาก เพิ่นสิยืนขวางทางอยู่ ถ้าผู้ใดสิไปหาหลวงปู่ทวดต้องลอดช้างเผือกก่อน ซึ่งสถานที่ที่น้องแนนไปน้องแนนก่อนน้องแนนจะเดินเข้าไปน้องแนนก็เห็นช้างเผือก ตัวนี้ นั่นจ้ะบัดพอเดินเข้าไปก่อนจะฮอดหลวงปู่ทวดน้องแนนเห็นคนหลายหลายคนหลายบ่พอพระสงฆ์ก็หลายแฮง บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไสกันเพราะว่าก่อนจะเดินเข้าไปทาง ช้างเผือกนี่คือไม่มีคนเลยเงียบเงียบเงียบแฮงเงียบแบบสงบเลย บ่รู้ว่าหลังจากที่เดินลอดท้องช้างเข้าไปนี่ บ่รู้ว่าคนมาแต่ไส พระสงฆ์องค์พระเจ้านี่เพิ่นมาแต่ไสอันนี้ก็บ่รู้คือกันเยอะมาก คนนี่สิอยู่ข้างทางนะสิเป็นคนแบบเยอะแต่ว่าหลังจากลอดเข้าไป FC คิด ฟังน้องแนนแล้วก็นึกภาพตามนะจ๊ะมันจะเป็นทางย่างเข้าไปแล้วก็ช้างเผือกเพิ่นก็สิยืนขวางตรงกลางทางพอดีเลย แล้วก็สิมี พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอานี่ข้างๆนี่คือคนเยอะมากเพิ่นก็สิอยู่นั่งข้างทางนั่งข้างทาง แต่ว่าตรงทางเดินตัวนี้สิเป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์บ่รู้ว่ามาแต่ไสกันหลายแฮงแต่เพิ่นก็ยืนต่อแถวกันสองแถว ก็เหมือนว่า เพิ่นไปใส่บาตรกัน อันนี้ก็บ่ทราบกันเพราะว่าหลังจากที่น้องคือน้องแนนฝันแบบนี้ เพิ่นก็คือมีบาตรมีหยังอะจ้ะคือแต่ว่าน่ะคนที่อยู่ข้างๆนี่เพิ่นก็เหมือนซื้อของมาใส่บาตรใส่บาตรบ่รู้ว่าเป็นงานหยังคือกันในฝัน แต่ว่าคนเยอะมาก เพิ่นก็ใส่บาตรเหมือนเพิ่นเวีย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 นใส่ นั่นจ้ะ น้องแนนก็เลยได้ไปนั่งข้างๆนำเพิ่น ซึ่งในมือของแนนนี่บ่มีอิหยังเลยแต่ว่าบัดพอไปนั่งบ่รู้ว่าของที่จะใส่บาตรนี่มาแต่ไสแบบเยอะมาก เหมือนแบบ จากที่คนเพิ่นนั่งหลังจากที่น้องแนนไปนั่งปึ๊บของมาใส่บาตรข้างล่างนี่เหมือนเพิ่นตั้งเป็นโต๊ะให้ แล้วก็สิมีพวกข้าวสารมีนมมีขนมนมเนย พวกกับคงกับข้าวจั่งซี้เต็มเลย อันนี้ก็บ่รู้ว่ามาได้จั่งใดจั่งคือกันเพราะว่าน้องแนนบอกว่าเป็นฝันที่แบบอัศจรรย์แล้วก็ดีแบบดีแรงๆเลยเพราะน้องแนนก็ศรัทธาหลวงปู่ทวดอยู่แล้วแล้วก็อยากไป กราบเพิ่นสักครั้งในชีวิตอยู่เขาใหญ่อยู่แล้วนะจ๊ะบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ฝันเห็นหลวงปู่ทวดก็ต้องบอกว่าเป็นสิริมงคลต่อชีวิตมากๆเลย หลังจากที่ ได้ไป นั่งกับเพิ่นเนาะจ้ะเหมือนพระสงฆ์นี่เพิ่นย่างเวียนเวียนเวียนกันเวียนกันให้ เขาเรียกว่า อิหยังเนี่ย ให้ประชาชนหรือว่า พ่อแม่พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่จั่งซี้ที่เพิ่นแบบมารอใส่บาตรนี่ให้เพิ่นแบบได้เวียนใส่ทุกองค์จั่งซี้แหมจ้ะ ซึ่งของอยู่ข้างหน้าน้องแนนนี่ก็หลายแรงซึ่งน้องแนนคือกะไว้ว่า ใส่นี่บ่ครบทุกองค์ดอกเพราะว่าพระสงฆ์นี่เพิ่นเป็นแถวยาวแบบวนมาจั่งซี้แบบยาวแรงยาวแบบสุดลูกหูลูกตาน่ะนะคือแบบใส่ยังไงก็ใส่บ่พอแต่ว่า พอ บ่รู้ว่าใส่จั่งใดกับข้าวกับน้ำพวกขนมนมเนยนี่บ่บกเลยใส่ได้ตลอดนะใส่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 นำเพิ่น มื้อนี้สักพักหนึ่งพอเพิ่นเวียนมาองค์สุดท้าย องค์สุดท้ายนี่เพิ่นใส่ผ้าสบง หรือผ้าเหลืองที่พระสงฆ์องค์พระเจ้านี่เพิ่นห่มนี่บ่คือองค์อื่นองค์อื่นเพิ่นสิใส่ออกสีออกส้มๆแม่นบ่ล่ะแต่ว่าองค์นี้เพิ่นสิใส่ออกสีน้ำตาลก่ำๆซึ่งเพิ่นใส่บ่คือ ทุกองค์ที่น้องแนนได้ ใส่บาตรมา หลังจากที่เพิ่นเวียนมาหาน้องแนนปึ๊บองค์สุดท้าย ทุกองค์หายไป พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ข้างอ้อมข้างอ้อมแอวนี่ที่เพิ่นรอใส่บาตรก็หายไป เหลือน้องแนนกับพระสงฆ์องค์นี้องค์เดียว เพิ่นก็บ่ปากเพิ่นก็บ่เว้าอิหยังนะ เพิ่นก็ให้น้องแนนใส่บาตรแล้วสักพักหนึ่งเพิ่นก็ย่างไปย่างไปน้องแนนก็แนมเบิ่งแต่ว่าในความสงสัยในความฝันก็คือสงสัยอยู่ว่าเป็นหยัง ทุกองค์เพิ่นคือหายไป แล้วคนหลายๆที่อยู่อ้อมข้างอ้อมแอวที่เพิ่นมารอใส่บาตรกันเยอะๆนี่หายไปไส อันนี้ก็ยังเป็นข้อสงสัยอยู่ ต้องบอกว่าอัศจรรย์มากๆคนนี้คนเยอะมากคนเต็มไหล่ทางแล้วก็พระสงฆ์เต็มทางหายไปไส สักพักหนึ่ง องค์ที่เพิ่นใส่ผ้าสบงสีน้ำตาลออกก่ำๆนี่ เพิ่นก็หันมาหาน้องแนน แล้วเพิ่นก็ควักให้น้องแนนเดินไปหาเพิ่น ในความสงสัยนั่นก็คือเลิกสงสัยแล้วนะก็คือไปเลยเพราะว่า ต้องบอกว่า ในความฝันนี่ คนเยอะนี่ก็ไม่น่ากลัวเลยแต่ว่าถ้าเราอยู่คนเดียวในฝันนี่ก็เป็นตาย้านคือกันเพราะว่า ไม่มีใครเลยมีเรากับพระสงฆ์แค่องค์เดียวก็คือน้องแนนกับพระสงฆ์องค์ที่น้องแนนกล่าวถึง แค่สององค์ก็คือน้องแนนกับเพิ่น เพิ่นก็พาน้องเพิ่นก็ควักไปพาน้องแนนย่างไปย่างไปน้องแนนก็บ่ปากอิหยังก็ย่าง ห่างเพิ่นประมาณเมตรกว่าเกือบ2 เมตรเนี่ยจะย่างตามเพิ่นไปเพิ่นก็พาไป สักพักหนึ่ง บัดพอย่างไปสุดทาง น้องแนนได้ย่างไปถึง บันไดที่จะขึ้นไปหาหลวงปู่ทวดอันนี้คือในฝันเนี่ยแต่น้องแนนต้องย้ำก่อนคือในฝันเป็นแบบนี้แต่ในความจริงก็คือน้องแนนบ่รู้คือกันว่า หลวงปู่ทวดสถานที่แห่งจริงนี่สิคือในฝันของน้องแนนบ่แต่ว่า ในฝันน้องแนนเป็นจั่งซี้น้องแนนต้องเน้นย้ำก่อนว่าในฝันเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะจะได้บ่ต้องมาว่าแบบ เอาทำไมสถานที่จริงไม่เป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือในฝัน อันนี้เนี่ยคือต้องเว้าสู่กันฟังก่อน อันนี้คือในฝันของน้องแนน น้องแนนก็เว้าตามความฝันที่น้องแนนฝัน น้องแนนก็เลยย่างขึ้นบันได ซึ่งบันไดนี่บ่กี่ขั้นหรอกนะย่าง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 ปึ๊บสักพักหนึ่งพระสงฆ์องค์นั้น องค์ที่ห่มสบายสีน้ำตาลก่ำๆนี่ เพิ่นได้ไปยืนข้างๆ อันนี้เพิ่นยืนข้างๆจั่งซี้น้องแนนนั่งอยู่ตรงกลาง ตรงหน้าน้องแนนนี่เป็นองค์หลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาใหญ่เลยก็คือองค์สีทองเหลืองอร่ามงามมากๆเลย แล้วอยู่ข้างหน้าน้องแนนนี่สิเป็นในฝันเนี่ยจ้ะเป็นเหมือนกระถางธูปกระถางธูปซึ่งกระถางธูปน้องแนนก็สงสัยอ้าวสถานที่อย่างนี้เป็นสถานที่ดังนะ แต่ทำไมคือในกระถางธูปนี่คือไม่มีธูปบ่มีเลขธูปบ่มีอิหยังเลย ดอกมงดอกไม้อิหยังก็บ่มีเลย อันนี้ก็แปลกใจมากๆเช่นกัน แต่ว่าที่อัศจรรย์ก็คือ กระถางธูปกระถางนั้นเป็นกระถางใหญ่เลยจ้ะ FC จ้ะกระถางสีทองเหลืองอร่ามงามคือกัน แล้วก็บ่รู้ว่าหลังจากที่น้องแนนแนมแล้วก็สงสัยบัดพอหันกลับมาอีกสักพักหนึ่งหลวงพ่อใหญ่ก็คือหลวงน้องแนนต้องเอิ้นหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพี่อันนี้น้องแนนก็บ่รู้ว่าสิเอิ้นเพิ่นจั่งใดนะจ๊ะเพิ่นก็ห่มสบง สีน้ำตาลก่ำนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยยื่นแบมือให้น้องแนนจั่งซี้แต่ว่าในมือเพิ่นเป็นเลขธูปอันหนึ่งน้องแนนเลยได้ไปหยิบเลขธูปตัวนั้นมาก็หยิบจากมือเพิ่นเนี่ยแต่ก็คือแบบเพิ่นก็วางให้จั่งซี้น้องแนนก็เอาเลขธูปตัวนั้นมา หลังจากที่ย่างมาจะมาไหว้หลวงปู่ทวด ดอกไม้เต็มเลยจ้ะเป็นดอกไม้ก็คือเป็นดอกบัว ดอกบัวดอกดาวเรืองที่เพิ่นใส่ไหว้พระไหว้หยังอะจ้ะที่เราใส่ไปไหว้พระนี่ล่ะเหมือนสถานที่ต่างๆ ที่เราจะไปขอพรขอหยังก็สิมีดอกบัวแล้วก็สิเป็นพวกดอกดาวเรือง เต็มเลยนะแต่ว่าถึงดอกไม้จะเต็มส่ำใดแต่กระถางธูปนี่ก็ยังว่างคือเก่าน้องแนนก็เลยหยิบธูปมาเก้าดอก มาจุดใส่เทียน แล้วก็อธิษฐาน แล้วก็เอาเลขธูปตัวนี้ ที่เพิ่นให้มานี่ มาจุดแล้วก็อธิษฐานน้องแนนก็จุดแล้วอันนั้นก็อธิษฐานหาเพิ่นปึ๊บน้องแนนก็เลยไปปักเลขธูปน้องแนนก็บ่รู้คือกันว่านั่งตรงนั้นโดนปานใดแต่ว่า พระองค์นั้นเพิ่นก็บ่ไปไสเพิ่นก็ยืนจ้องบ่ยิ้มบ่หยังแต่เพิ่นก็ยืนเบิ่งอยู่จั่งซั้น สักพักหนึ่งน้องแนนก็เลยแนมหน้าเพิ่น แนมหน้าเพิ่น เพิ่นก็ยืนแนม ยืนแนมน้องแนน ยืนอยู่จั่งซั้น บ่ปาก บ่เว้า บ่ติง บ่หยังเลย แล้วน้องแนนก็เลยมาหันเลขธูปปึ๊บ เลขธูปออกมาเป็นเลขสองตัวเอง อัศจรรย์มากๆ เลยนะ อัศจรรย์แฮง ปกติเลขธูปนี่จะมีอยู่สามตัว แต่ว่าเลขธูปที่เพิ่นให้น้องแนนมีแค่สองตัว แล้วเพิ่นก็หายไป เลขธูปตัวนี้น้องแนนปักอยู่หน้าองค์หลวงปู่ทวด เลขธูปตัวนี้อัศจรรย์มาก เพราะว่าหลังจากไหม้แล้วเปล่งแสงสีทองเลยนะ สีทองแบบงามแฮง งามแบบบ่เคยเห็น เหมือนทองแบบกระทบแดด กระทบอิหยังซี้ แบบสวยเหลี่ยมมาบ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 เลย แล้วก็ประจวบเหมาะกับอยู่ต่อหน้าเป็นองค์หลวงปู่ทวด องค์สีเหลืองทองเช่นกัน สวยมากๆ แล้วก็อัศจรรย์มากๆ เลย เลขธูปสองตัวนี้คือ 35 35 จ้ะ เอฟซีจ้ะ คือ 35 น้องแนนก็พยายามเบิ่งว่าสิมีตัวที่สามบ่ ก็ไม่มี มีแค่ตัวเดียวคือ 35 แค่ตัวเดียวเลยนะ 35 แล้วก็หลังจากที่เลขธูปไหม้เบิด พระองค์นั้นเพิ่นก็หายไป เหลือน้องแนนกับหลวงปู่ทวดอยู่ข้างหน้าน้องแนน แล้วก็เลขธูปดอกหนึ่ง คือ 35 ถ้าสิถาม คันสิให้น้องแนนตี พระนี่ก็เป็น 8 8 แต่ว่าเพิ่นเป็นวัยประมาณกึ่งๆ กลางๆ เฒ่ากับบ่เฒ่า ก็สิเป็น 8 หรือบ่ 9 แต่ว่าสำหรับเลขธูปที่น้องแนนจุดได้ก็คือเป็น 35 แต่ค่ะ เอฟซีถามว่าถ้าให้น้องแนนตีให้เป็นสามตัวว่า ที่น้องแนนสงสัยว่าเป็นหยังเลขธูปตัวนี้คือมีสองตัว ถ้ามีสามตัวนี่คิดว่าตัวใด พระนี่น้องแนนตีเป็น 8 835 แต่ถ้าเป็นเลขธูปจริงๆ ที่จุดได้ก็คือ 35 แค่สองตัวเท่านั้น 35 แค่สองตัว หลังจากนั้นน้องแนนก็เลยไหว้เพิ่นสามครั้ง ก็ได้เดินออกมา เดินออกมา เดินออกมา สถานที่แห่งนี้จากเป็นตาย้าน วังเวง กลับมีคนพลุกพล่านเยอะเหมือนเดิม บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไส แล้วทุกคนก็ยิ้มแย้มหน้าตาแจ่มใส เหมือนเพิ่นแบบมุ่งหน้าที่จะไปไหว้หลวงปู่ทวด ผู้ใดไหว้ออกมาเดินตามหลังแนนมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขทุกคน หน้านี่ผ่องออร่าเลยนะ เพิ่นก็ย่างมา แล้วหลังจากที่เดินออกมา ช้างเผือกตนนั้น หรือช้างเผือกที่อยู่ขวางตรงทาง เพิ่นก็หายไป เหลือแต่ประตูบานเดียว น้องแนนก็เลยได้เดินออกมา เดินออกมา ทุกคนมีความสุขทุกคน แล้วน้องแนนก็เลยตื่น นี่ล่ะ คือความฝันของน้องแนนน้องแนนคิดว่าหลวงปู่เพิ่นต้องมาให้โชคแน่นอนบ่แน่เด้อจ้ะ FC จ๋าถ้าหลวงปู่เพิ่นให้โชคงวดนี้35บ่แน่น้องแนนอาจจะไปกราบเพิ่นหรืออาจจะไปไหว้เพิ่นอยู่เขาใหญ่ก็ได้เพราะว่าเหมือนเพิ่นมาให้โชคแล้ว ก็คือเลขธูปตัวเดียวคือ35อันนี้ก็เป็นความฝันของน้องแนนจ้ะความฝันของงวดนี้ก็คือมื้อนี้ที่น้องแนนบอกว่ามื้อนี้น้องแนนฝันมื้อนี้ที่น้องแนนมาเล่าก็คือวันที่ 6 พฤษภาคม 2568 ซึ่งงวดนี้ถ้าให้น้องแนนว่างวดนี้นี่ก็คือ 16 พฤษภาคม 2568 ก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกผลนะจ๊ะน้องแนนคิดว่าหลวงปู่เพิ่นต้องมาให้โชค FC ทางช่อง YouTube อำพล channel ทุกๆท่านแน่นอนน้องแนนก็เลยมาเล่าสู่กันฟังเลยมื้อนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆรวยๆของงวด 16 พฤษภาคม 2568นะจ๊ะกับความฝันของน้องแนนที่ฝันเห็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด แต่ว่าองค์นี้เป็นองค์ที่สวยแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเขาใหญ่เลย ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้น้องแนนก็ขอลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า